ก็สวยอ่ะ ในรูปเรามีของที่จะทำให้เราสวยกว่าตัวจริงก็จะรออะไรอ่ะ เราทุกคนก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเราสวย ก็รู้อยู่แล้วว่าไอจีใครคนนั้นต้องรอด
เออ
ใครทำให้ขวัญไม่สวยก็ไม่เป็นไรหนูต้องสวยทุกที่
ใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วการแต่งภาพ
ตำนานบทใหม่เกิดขึ้นแล้ว โปรโมท ภาพโปรโมทอย่างไร โปรโมทอย่างไรให้ไม่เหมือนให้ไม่เหมือน
ยังไง
ก็สวยอ่ะ
<laughs>
ใครทำให้ขวัญไม่สวยก็ไม่เป็นไรหนูต้องสวยทุกที่
เออ
ก่อนลงภาพอ่ะทีมงานเขาได้แจ้งหรือส่งรูปให้เราดูก่อนไหมว่า
ก่อนลงภาพ เออ
ส่ง
เออแล้วเราได้บอกทีมงานไหมว่า
เออ
แต่ง
เดี๋ยวแต่งเดี๋ยวแต่งอีก
ใช่ หนูก็บอกว่าพี่หนูไม่สวยเลยอ่ะ หนูขอแต่งให้หนูสวยๆนะ เขาบอกโอเค
เออ
เพราะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าไอจีใครคนนั้นต้องรอด
ต้องเออ
เรา
สวยได้ด้วยมือเรา
ใช่ สวยได้ด้วยมือเรา
เออ
ความเป็น VIP
แล้วเห็นไหมที่เขาแบบว่าเอามาแซวเราอ่ะ
เห็น
มันคือมัน
หนูก็ลงของตัวก็ภูมิใจดิว่าเราสวยอ่ะ
เออเออ เออ
คิดไหมว่ามันจะเป็นไวรัลในอินเทอร์เน็ตอีกรอบหนึ่งเรื่องนี้เลย
เออ เป็นไวรัลเหรอคะ
ใช่เขาแชร์กันแบบทุกเพจเลยนะขวัญตอนเนี้ย
ใช่ ทุกเพจแชร์
ทุกเพจหมดเลย
มีคนเอามาเปรียบเทียบกันระหว่าง original กับที่ขวัญแต่ง
ขวัญไม่รู้แต่ขวัญเห็นว่าเพื่อนขวัญส่งมาให้
เออ
ทุกเพจลงหมดเลย
ขวัญรู้แค่นี้แต่ขวัญไม่รู้ว่าเป็นไวรัลหรือไม่ไวรัล
ไวรัลเลย
จริงเหรอทุกคนก็ต้องมั่นใจกับความสวยเรา เราทุกคนก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเราสวย
หรือ
เออ
แต่งคนเดียวแล้วเขาก็มาแต่งให้ใหม่
ว่าทุกปกที่ จะโพสต์ต้องพี่ขวัญต้องแต่งเองทุกภาพก่อน
โอ้ยก็ไม่ได้ขนาดนั้น คือถ้าเกิดว่าเขาทำแล้วพี่ขวัญสวยแล้วพี่ขวัญก็ไม่ได้แต่ง
เอา
แต่
ขัดใจเรานิดนึงก็คือ
ก็แต่งสิรออะไร
แต่ง
ไหนไหนกี่แอปกี่แอปนะบอก
แอปเดียว
ตอนนี้
แอปเดียวแต่จ่ายตังค์โอ้ไม่เหลือ
เป็น VIP อ่ะ
โอ้ หลายปีเหรอ
ทุกแอปรายปี
เออ
เป็นการลงทุนที่สมควร
เวลาคนมาทักขวัญแบบแต่งภาพอะไรเงี้ยขวัญแบบนอยไหมเอาจริงๆ
ไม่น้อยเลย ก็ตัวจริงก็สวย
เออ
ในรูปเรามีของที่จะทำให้เราสวยกว่าตัวจริงก็จะรออะไรอ่ะ
เออ
ส่วนใหญ่เราทำเราปรับแสงบีบหน้าอะไรอย่างเงี้ยหรอหรือว่าไง
ไม่ค่ะ ปรับอัตโนมัติ
อ๋ออ๋อแต่ขิงความ VIP วะ
เออใช่หนูไม่ปรับไม่บีบไม่อะไรแค่
กด
เลื่อนแล้วกดอัตโนมัติอัตโนมัติอันนี้ไม่โอเคหนูก็เปลี่ยนฟิลเตอร์อื่น
เลย เออเลย
มันในฟิลเตอร์ได้ไหนแนะนำไหมมีฟิลเตอร์ไหนที่แนะนำไหม
บอกแอป
บอก
แนะนำฟิลเตอร์อะไรเงี้ย
เออหลายอันเลย เออเหมยต
เอูอ
FaceApp ที่พูดแอปไปต้องพรีเซนเตอร์เข้านะ
เออ
เฟซแอปนะ
อะไรนะคะ
เฟซแอป
FaceApp ใช้
เออ
เหมยตูก็ใช้
ไหนบอกแอปเดียวไง
ไม่ได้แอปเดียวหลายอัน
แต่ขวัญก็ยังค
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้แค่อันเดียว
ไม่นอย happy กับการแต่งภาพใครจะเอาไปลอกเลียนแบบได้เลย
ไม่น้อย happy
ก็ได้เลยขวัญว่าคือจริงๆอ่ะเราใช้ชีวิตตัวเราอ่ะให้มีความสุขดีกว่า
เออ
คือถ้าเรามีความสุขอ่ะรูปร่างเราเป็นแบบไหนแล้วเราไม่ได้ไปทำร้ายคนอื่น เราก็มีความสุขกับเรือนร่างของตัวเราซะ
อ่ะ
เราจะสวยด้วยชีวิตจริง หรือว่าเราจะสวยด้วยแอปก็สวยไป
เออ
เพราะว่า ในนั้นมันคือความทรงจำของเราถูกไหมมันไม่ใช่ว่าแบบเราดูเสร็จแล้วเรามานั่งลบว่าเออฉันไม่สวยอ่ะไม่เพราะฉะนั้นก่อนลงต้องคิดคิดแล้วต้องแต่ง
เออแล้วมีเทคนิคการแบบทุกอย่างเบี้ยวๆได้หรือยัง
ไม่มีเทคนิค
เออ
แค่ใช้ auto
อ๋อ
ถ้า auto มันจะเบี้ยวก็ให้มันเบี้ยวไปเถอะค่ะ
ขวัญก็ยังคงคอนเซ็ปต์ว่าฉันสวยต่อให้บ้านจะเบี้ยวฉันก็โอเค
ฉันสวย ฉันก็จะสวย
ก็สวยทุกสถานการณ์
เออ
โอเค
โอเค
ค่ะอ่ะพี่เอาค่ะ
เอาถ่ายรูป